ติดตั้งตัวยึดขาแผงโซล่าเซลล์เข้ากับผนัง โดยใช้สกรูไขเข้าให้แน่นทั้ง สี่ ตัว เสร็จแล้วนำแผงโซล่าเซลล์ใส่เข้ากับตัวยึดขา โดยขาสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สายไฟยาว สี่ เมตร เสร็จแล้วติดตั้งตัวยึดขาโคมไฟ โดยโคมไฟสามารถปรับได้ สาม โหมด คือโหมดเปิดปิดอัตโนมัติเมื่อมีคนเดินผ่าน หรือตรวจพบความเคลื่อนไหว โหมดสว่างน้อยสว่างมากเมื่อมีคนเดินผ่าน และโหมดประหยัดพลังงาน ขาโคมไฟสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ขนาดของโคมไฟยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร เปิดจุกปิดแล้วต่อหัวต่อเข้ากับโคมไฟ นำโคมไฟติดตั้งเข้ากับฐาน ง่ายๆครับสำหรับวิธีติดตั้งโคมไฟโซล่าเซลล์ ไฟ แอล อี ดี แสงสีขาว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ